อย่าหลอกกันอย่าหลอกกัน
วิ่งเร็วนะเนี่ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
จานไปช้าๆดับติดที่นู่น
เออ ต้อง
ไม่ต้องโก้ไม่ต้องโก้ไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องเดี๋ยวก็ติดแล้วแหละต้องอีก2 คลิกเนี่ยพอ เครื่องมันหลวม ไอ้คนติดเครื่องบินมันตั้ง30 กว่าปีแล้วคิดดูสิคนบินจะกี่ปี
เดี๋ยวมันตีโดน
ไม่เหมือนหมาที่บ้านขนาดหอมยังกลัวเลย
นี่ไม่รู้
เร่งนิดหนึ่งจาน
ไปลงเน็ตนะไปลงต้องกระทู้นะ
อืม อืมเอาไปลงใน YouTube เลย เอาไปลงมันภาพเคลื่อนไหวเลยพี่ส่ง
อ่า
โอ้อาจารย์มองไม่เห็นนะครับ
จานขึ้นมาตรงดีแล้วจานไป
ไกลมาก มีแต่ฟ้าอย่างเดียว
สวยสวย
แต่อาจารย์นี่เครื่องร่อนหรือเครื่องบินสปอร์ตครับเนี่ย
สปอร์ตอะไรมัน เครื่องมันจะไม่สปอร์ตด้วย เครื่องมันจะดับอยู่เรื่อย
เครื่องนี้แหละ70ใช่ไหมจาน
70 70หรือ80ก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ส่งเปิดช่องอะไรไว้เนี่ย
BR ไง
141อะไรครับ
เดี๋ยวต้องเดินมาทางนี้
น้ำช่วยน้ำท่วมเหรอครับ
ช่วยน้ำท่วม
พี่คุยกับท็อปได้ป่ะ
VR อะไรเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นอยู่นี่เนี่ย ไม่ใช้ที่ตรง
ความถี่เท่าไหร่
445
ของใครเนี่ย
BR 0 BR เจอกัน BR ช่วยเหลือ
โอ้ใคร เฮ้ยแล้วมันถึงนี่เชียวเหรออ๋อมันมีรีเลย์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันใช้ repeater หมด
เนี่ยเครื่องมันดังแล้วอุ๊บ
ก็พอมันร้อนแล้วมันเริ่มหลวมอีกหน่อยไง พอมันร้อนมันก็จะหลวมอีกหน่อย
เดี๋ยวมันก็เร่งเองเบาเองของมัน
ถ้าเร่งเองเบาเองจานต้องดูแท่นเครื่องนะ แต่เมื่อกี้ติดแล้วมันไม่สั่นนี่แท่นเครื่องมันก็ไม่สั่น แต่สนามเนี้ยผมพูดตรงๆเลยไม่ดีอยู่อย่างใช่ไหมผมบินไม่ได้หรอก เพราะว่าผมลงพาร์ทไม่ได้ <laughs>
เราคอยประมาทอยู่เนี่ยเราคอย
ไม่ได้